ก็โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมก็วันนี้นะครับทุกคน พาท่านผู้ชมมาเดินเล่น ทุ่งศรีนะครับผม ทุ่งศรีเมืองนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม พาเดินเล่นทุ่งศรีเมืองนะครับผม นี่นะครับผมพามาเดินเล่นทุ่งศรีเมืองครับทุกคน ทุ่งศรีเมืองอยู่ที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับผม มันมีเวลาว่างๆนะครับผมปิดเทอมนะครับผมมาเดินเล่นนะครับทุกคนนะครับ มาเดินเล่นนะครับผม เดินเล่นทุ่งศรีเมืองนะครับทุกคน นี่นะครับผมจะเป็นลานกีฬานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ให้ดูนะครับผมไปดูกันเลยครับผมนี่จะเป็นเทียนจะมีเทียนใหญ่ด้วยครับผม ดูเทียนใหญ่กันครับผม นี่นะครับผมเป็นภายใน ทุ่งศรีเมืองนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเทียนใหญ่นะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็เป็นภายในรอบทุ่งศรีเมืองนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่ครับผมเป็นพญาครุฑกับเทียนนะครับผมเทียนจักร เดินเล่นกันนะครับผม มีอะไรทำนะครับ พาเดินเล่นทุ่งศรีเมืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เขาไปถ่ายได้ปะครับ เขาไปถ่ายอยู่มองนั่นได้ปะครับ ครับ อาจจะกล้องสั่นหน่อยครับผม นี่ครับเป็นทุ่งศรีเมืองนะครับผม ให้ดูรอบๆนะครับผมบางทีผมก็จะไม่เข้าไปนะครับผม บางทีก็อาจจะเข้าไปนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ถามว่าเข้าไปได้ไหมครับนะครับ นี่ก็จะเป็นชิงช้านะครับผมที่มาออกกำลังกายนะครับผม เป็นชิงช้าที่มาออกกำลังกายนะครับผม นี่นะครับผม เป็นชิงช้า นี่นะครับผมชิงช้านะครับผม ชิงช้านะครับผม มาดูพญาครุฑกันครับผม เดินเล่น มาเที่ยวนะครับผมมาเที่ยว ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่นะครับผมมาดูใกล้ๆเลยนะครับผม พาเดินเข้าไปนะครับผม นี่ครับผม เป็นที่ถ่ายรูปนะครับผมพาเดินเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับเป็นสถานที่ เป็นเทียนนะครับผมเป็น สถานที่เที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่นะครับผม นี่จะเป็นศาลนะครับผมจะเป็นศาลนะครับผม นี่นะครับผม ดูรอบๆกันนะครับผมนี่นะครับผม เดินเที่ยวนะครับผม เป็นสวนสาธารณะนะครับผม วิ่งออกกำลังกายนะครับผม นี่ครับผมมีนกพิราบด้วยนะครับผมมีนกพิราบ ก็รูปปั้นนะครับผม รูปปั้นด้วยนะครับผม เป็นทุ่งศรีเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม และเป็นที่วิ่งนะครับผมที่วิ่งออกกำลังกายนะครับผม นี่นะครับผม ทุ่งศรีเมืองนะครับผม ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ภาพจะมัวหน่อยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวลองเดินรอบกันนะครับผมว่าจะ สวยแค่ไหนนะผมสวยมากนะครับทุกคนนะ จะพูดผิดพูดถูกนะครับขออภัยด้วยนะครับ จะพาไม่พาดูใกล้ๆไม่พาไปดูใกล้ๆนะครับผม กลัวเขาว่าให้นะครับผมนี่นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวก็เดินกลับก่อนนะครับผม มีดอกไม้ที่สวยนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ ทุ่งศรีเมืองนะครับผมพาเดินเล่นทุ่งศรีเมืองนะครับผม นี่นะครับผม พาเดินเล่นทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคน ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับผม ก็ฝากกด Subscribe กด Like ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม